สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองนะครับกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการ เลื่อนคลิปนะครับใน TikTok แบบอัตโนมัตินะครับ แบบเราไม่ต้องใช้มือ ปัดไปปัดมานะครับ ทุกทีนะครับ เราจะใช้มือปัดไปปัดมาแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยปัดไปปัดมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยสามารถเลื่อนเองได้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็แค่ไปทำการ ไปที่ Play Store เพื่อทำการอัปเดตแอปกันก่อนเลย ให้ไปที่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้ทุกคนกดค้นหาคำว่า TikTok นะครับ กดไปเลยอ่าเมื่อเจอแล้วกดค้นหา แล้วกดไปที่แอป TikTok หลังจากนั้นสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าของใครขึ้นว่า อัปเดตให้กดอัปเดตได้เลยนะครับ ของใครไม่ขึ้น อัปเดตจะขึ้นว่าเปิดแบบนี้ก็ ไม่ต้องไปอัปเดตมันเลยนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลย หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการ อัปเดต เรียบร้อยแล้วก็ไปที่แอป TikTok กันเลย อ่าให้เขาไปที่แอป TikTok นะ เดี๋ยวผมกดหยุดคลิปก่อน เมื่อเรามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคน กดไปตรงพื้นที่ไหนตรงก็ได้นะครับใน อ่าในวิดีโอตรงนี้นะครับ กดไปตรงไหนก็ได้พื้นที่ว่างนะครับ เพื่อ แล้วก็กดค้างนะครับ เพื่อจะได้ตั้งค่านะครับ ให้คลิปวิดีโอเลื่อนเองนะครับอ่ะ เราก็กดไปเลย ก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีฟังก์ชันนะครับ แถบฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมาอ่า แบบนี้ขึ้นมา ให้เราให้เรานะครับเลื่อนหา อ่าฟังก์ชันที่เขียนว่าเลื่อนอัตโนมัติแบบนี้ อ่านี่นะครับอ่าเมื่อทำการอัปเดตเราจะขึ้นแบบนี้มา ให้เรากดเลื่อนอัตโนมัติ อ่า แบบนี้เลย แล้วคลิปก็จะเลื่อนเองเนี่ย มันจะมีลูกศรนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้ ให้เราทำการเลื่อนคลิปเองได้เลยนะครับ เราต้องรอให้คลิปวิดีโอจบนะครับ คลิปถึงจะเลื่อนเองได้ อ่า เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรารอให้คลิปวิดีโอจบสักครู่หนึ่ง คลิปก็จะเลื่อนเองได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ คลิปเลื่อนเองแล้ว แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเลย ก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนเพื่อนๆก็จะสามารถทำได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเลื่อนคลิปนะครับ แบบ อ่า ปัดไปปัดมาให้เมื่อยมือนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันนี้เอานะครับ เลื่อนแบบอัตโนมัตินะนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง อ่า ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ